ลำดับคนมอบได้เข้ากับคนรับมากครับ เข้ากันดีฮะ <laughs> ยอดเยี่ยมมาก ๆ ครับ เชิญตัวแทน SPACETH พูดอะไรสักเล็กน้อยครับ
สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมปั๊บ-ชยภัทรนะครับ เป็นบรรณาธิการบริหารอีกคนหนึ่งของ SPACETH ครับ แล้วก็คนที่ยืนอยู่ข้างๆผมเนี่ยคือพี่นิกที่เป็นคนทำวิดีโอทั้งหมดที่หลายคนอาจจะเคยเห็นของ SPACETH นะครับ ขออนุญาตเปิดโพยแป๊บนึงฮะ <laughs> ก็
ครับเวลาเขียนนี่เขียนเก่งนะ
ก็ยาวอยู่ครับ
แต่เวลาพูดมันจะเขินๆนิดนึงผมเข้าใจครับฮะ
ครับ ก็ผมขอเปิดด้วย quote ของแรงบันดาลใจและนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ คนหนึ่งแล้วกันครับ คุณคาร์ลเซแกนเนี่ยครับเขาเคยบอกว่า พวกเราเนี่ยครับคือความพยายามของจักรวาลในการที่จะเข้าใจตัวมันเอง เราเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกประกอบสร้างขึ้นมาจากธาตุแล้วก็องค์ประกอบต่างๆ ที่เป็นสารประกอบของดวงดาว เพราะฉะนั้นเนี่ยครับทุกครั้งที่ทุกคนมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน เราอยากให้รู้ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องห่างไกลเลยครับ เพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น เรากับจักรวาลเป็นสิ่งที่ไม่สามารถแยกห่างจากกันได้ SPACETH เนี่ยครับก็ได้เกิดขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์นี้ เพื่อเชื่อมโยงผู้คนเข้ากับโลกและจักรวาล เมื่อเราพยายามทำความเข้าใจกับธรรมชาติเนี่ยครับสุดท้ายมันคือความพยายามที่เราจะเข้าใจตัวเอง เข้าใจสังคม เข้าใจเพื่อนมนุษย์ นี่ก็เป็นเวลาเกือบ ห้า ปีแล้วครับที่ SPACETH ได้ถูกสร้างขึ้นมา เราได้ทำคอนเทนต์ ได้จัดอีเวนต์ ได้ทำการทดลองส่งขึ้นอวกาศจริง ๆ ซึ่งก็ได้รับความช่วยเหลือจากนอมินีของงานนี้อีกทั้งพี่ไก่ณัฐพล แล้วก็อาจารย์ป่วยอุ่นใจฮะจนไปถึงการร่วมมือการประชุมกับภาครัฐที่รัฐสภา แล้วก็การที่บรรณาธิการบริหารของเราอย่างพี่เติ้ลถูกตำรวจจับ ซึ่งห่างกัน สอง วันครับ ก็สำหรับผมเนี่ยฮะแล้วก็สำหรับทีมงาน SPACETH ทุกคนเนี่ยครับเราเชื่อในคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ และสังคมที่ดีกว่านี้ ผมเชื่อว่ากระบวนการคิดที่ดีเสรีภาพในการตั้งตั้งคำถามอย่างอิสระเนี่ยครับจะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้เราก้าวไปสู่อนาคตที่ดีกว่านี้ และวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นเครื่องมือครับ เราเลือกแล้วเนี่ยที่เราจะให้ความหวังกับมนุษย์ เรายืนอยู่บนบ่าของยักษ์ใหญ่หลายคนที่สร้างสังคมในปัจจุบันของเราขึ้นมา และเราก็หวังว่าเราจะพยายามอย่างที่สุดเพื่อที่จะเป็นบ่าของยักษ์ใหญ่ให้คนรุ่นต่อไปได้สร้างอนาคตครับ ด้วยเหตุนี้รางวัลนี้ครับเรา ไม่ได้มองว่าเป็นแค่รางวัลที่ให้กับ SPACETH ครับ เราขออุทิศรางวัลนี้ เป็นเครื่องยกย่องการเห็นคุณค่าของความรู้ การส่งต่อความรู้ของมนุษย์ตั้งแต่เกิดขึ้นมาบนโลก เพื่อสร้างเพื่อสร้างเพื่อสร้างเพื่อเดินทางต่อไป ผมขอขอบคุณพี่เติ้ล ที่ตั้ง SPACETH ขึ้นมา พี่นิก พี่จ้าจ้า พี่โฟร์น้องโอ แล้วก็ทีมงาน SPACETH ทุกคนตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ขอขอบคุณทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ที่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ ที่พยายามสร้างสรรค์สังคมที่ดีกว่านี้ และขอบคุณ The People Award ที่ เอ่อเปิดโอกาสให้เราได้พูดครับ ผมขอให้ทุกคนปรบมือให้กับทุกคนในงานนี้ครับ ขอบคุณมากครับ